ใครที่อยากสร้างกลุ่มบน Facebook ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสาธารณะหรือกลุ่มปิดดูคลิปนี้ได้เลยจ้า กดรูปโปรไฟล์ด้านบนของเรานะคะ ที่เป็นสามขีดเลือกคำว่ากลุ่มค่ะ แบบนี้นะคะทุกคนเห็นไหม เห็นตรงเครื่องหมายบวกไหมคะ เรามากดตรงเครื่องหมายบวก แล้วก็กดตรงคำว่าสร้างกลุ่มค่ะ เสร็จแล้วตั้งชื่อกลุ่มของเราได้เลยจ้าโอเคนะคะ ความเป็นส่วนตัวเราเลือกได้เลยว่าจะเลือกเป็นสาธารณะหรือว่าเป็นส่วนตัวนะคะ สาธารณะก็คือทุกคนสามารถที่จะมองเห็นได้ อันนี้ยกตัวอย่างเป็นกลุ่มปิดส่วนตัวนะคะ พอเลือกเสร็จแล้วกดคำว่าเรียบร้อยได้เลยจ้า หลังจากนั้นนะคะ Facebook ก็จะขึ้นมาให้ถามว่าต้องการให้ใครอะเห็นกลุ่มนี้บ้าง ก็คือแสดงให้คนเห็นแต่ไม่สามารถที่จะเข้ามาอยู่ใน เอ่อ อยู่ในกลุ่มนี้ได้นะคะ กับอีกอันนึงคือซ่อนอยู่หมายถึงว่าสมาชิกนะคะ คนที่เป็นสมาชิกในกลุ่มนี้จะเห็นเท่านั้น พอเลือกเสร็จแล้วให้กดคำว่าเรียบร้อยค่ะ แล้วก็นะคะ จะขึ้นมาบอกว่าให้เชิญสมาชิกนะคะ ถ้าเรายังไม่มีการเชิญก็กดถัดไปได้เลย แล้วก็เลือกรูปภาพหน้าปกนะคะ ปก เอ่อ ปกของเรานะคะ จัดให้สวยงามนะทุกคน เสร็จแล้วก็กดคำว่าบันทึกได้เลย แล้วหลังจากนั้นนะคะ พอเรียบร้อยแล้วให้กดคำว่าถัดไปอ่ะ ถ้าคำอธิบายกลุ่มมีก็คือใส่ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เลือกกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ เอ๊ะ อันนี้คือเป็นกลุ่มเกี่ยวกับอะไรนะนะคะ พอเลือกได้เสร็จแล้วนะคะ ก็กดคำว่าถัดไป แล้วจะขึ้นคำว่านะคะ ให้สร้างโพสต์ต้อนรับสมาชิกในกลุ่มนะคะ แล้วก็พิมพ์ไปเลย กดเรียบร้อยค่ะทุกคนนี่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วการสร้างกลุ่มปิดใน Facebook นะคะ จะปิดหรือว่าจะเป็นกลุ่มสาธารณะก็ได้แล้วแต่เราเลยนะคะ อ่ะโอเค อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นทุกคนก็สามารถที่จะเชิญสมาชิกเข้ามาในกลุ่มได้เลยนะคะ สามารถไลฟ์สดได้ สามารถโพสต์เรื่องราวต่างๆได้ด้วยนะคะ ส่วนการ setting หรือการตั้งค่าอื่นๆในกลุ่มเนี่ย เดี๋ยวจะมาแบ่งปันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ